I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมเช่นเคยนพดลนะฮะเชียงรายขายที่ดินนะ on YouTube on Facebook นะฮะตอนนี้เราอยู่ถนน ศูนย์ราชการนะฮะตรงไฟแดงศูนย์ราชการเดี๋ยวเราไปดูที่ดินนะฮะแบ่งขาย5 ไร่นะฮะไร่ละ500,000นะลูกค้า เป็นที่นานะ อยู่บ้านป่ายางหลวงนะฮะตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ โดยแปลงนี้ห่างจากแยกไฟแดงนี้ประมาณ11 กิโลเมตรหรือ15 กิโลเมตรนะฮะ การเดินทางก็ใช้ ถนนราชการนะฮะฝั่งมินนะลูกค้า ก็แถวนี้ก็มีศูนย์ราชการมากมายไม่ว่าเป็นสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงรายนะฮะ ก็สำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงรายนะฮะแล้วก็สำนักงาน จัดหางานจังหวัดเชียงรายนะฮะ เป็นที่นาติดถนนนี่ก็มีเป็นไงเนี่ย ติดถนนดำวะ
เออ
ติดถนนอะไรนะ
ห่างถนนดำประมาณ300 เมตร
ห่างถนนดำ300 เมตรเป็นถนนลูกรังอะ
อ่า
แต่มีไฟฟ้าไหม
มี
มีไฟฟ้านะลูกค้านะ ก็การเดินทางอีก15 นาที10 กิโลเมตรนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเป็นยังไงนะฮะ จากการเราเดินทางมาเรื่อยๆนะครับผมถ้าเลี้ยวขวาก็ไปอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าสู่บ้านอะไรเนี่ย
บ้านเวียงกือนา
เวียงกือนาบนชลถนะ0045นะฮะถนนทางหลวงชนบทนะฮะ บ้านเวียงกือนาหมู่2นะลูกค้านะ ก็เข้าไปอีกประมาณเท่าไหร่2 กิโล
ใกล้จะถึงประมาณกิโลกว่า
อยู่เลยไอ้สากลเหรอ
สากลไป
ไปนี้ใกล้สากลเหรอ
เลยไป
เลยไปนิดนึง
เลยไป
อันนี้บ้านคือนาเนาะแต่บ้านที่แปลงที่จะขายคือบ้านหนึ่ง
ป่ายางหลวง
ป่ายางหลวงนะฮะตำบลริมกกนะฮะถัดจากบ้านคือนาก็เป็นป่ายางใช่ไหม
ใช่ เออเนี่ยเนี่ยหน้านี่เนี่ยเนี่ย
อ๋อเลี้ยวตรงนี้นะลูกค้านะเลี้ยว
เออ เออเอารถเออตัวจอดเอารถจอดนี่ก่อน
ได้
เออเราจะได้รีวิวนี่จอดออกมานี่นี่มันอยู่หน้านี่
เดี๋ยว
ถ่ายน้ำถ่ายหนองไปตัวเดี๋ยวเขาเจ้านะ
ไกลก็
เออมาไกลก่อน
คลองชลประทานนะบ้านป่ายางหลวงตอนนี้เราเดินทางมาตรงนี้นะจากศูนย์ราชการนะฮะเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้นะฮะ สู่คันชลประทานนะฮะลูกค้า เป็นคันชนคลองเล็กนะลูกค้านะ เดินไปอีกไม่ไกลนะลูกค้า แบ่งขาย5 ไร่นะฮะลูกค้าแถวนี้ เป็นคันชลประทานน้ำดีดินดีนะ ทำนาได้ปี2 ครั้ง ห่างไฟฟ้าประมาณสัก น่าจะประมาณเกือบ200 เมตรนะครับครับ ตอนนั้นเดินทางมาแล้วครับผม ที่อยู่ตรงนี้นะครับลูกค้า เป็นที่นานะฮะ แบ่งขาย5 ไร่นะลูกค้า ไร่ละ500,000 บาทนะฮะ อยู่บ้านสันป่ายางหลวงนะฮะตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ ด้านหน้านี่ก็ติดลำเหมืองนะลูกค้านะฮะ ทำการเกษตรได้นะฮะบ้านสวนนะลูกค้านะ เดินมาประมาณสัก200 เมตรนะลูกค้านะ จากถนนนะฮะ ด้านหน้าก็ติดคันชลประทานนะครับ อ่ะเริ่มตรงไหนก็ใบขาย
ขายก็ฟังนี่
ฮะ
ไปขายก็ฟังนี่ติดกับหัวนี่เลย
อ๋อนี่กะ
เออแปลงเนี่ย
เนี่ยมันจะงอกอันน้อย งอก
คือเริ่มตั้งแต่ตีป้ายนี่เหรอ
ไหน
ตีปักนี่เหรอ
หัวเอาห้าไหลว่ะ
อ๋อ 5 ไร่5 ไร่ว่ากะเขานับมากะหน้ากว้างเหรอ
อืมนั่นเขตมันอยู่ไหนเขต
เฮ็ดคนเลย
เห็ดพ่น ที่ตัวแขวงขาวๆกะ
ที่ต่อเฟือง
อ๋อที่กำลังไถนึงก็
เน่าๆเนี่ย
อ๋อวัดจากตรงนี้มาเนาะ
เออมุมนี้เลย
โดยวัดจากตรงนี้นะที่รั้วตรงนี้นนค้านะ
ตัวต้องออกกะแบ่งแยกคนเดียวนะ
เจ้าของแบ่งแยกคนเดียวนะ
ถ้ามันได้ขายตัวต้องแบ่งแยกคนเดียวนะ
การแบ่งแยกอะหลังวัดอะ
แบ่งแยกคน
การเชียงกลางการลังวัด
เออหลังวัดกับบ้าน 6-7 พันนี่กะ
เออเส้นการรังวัด มาเชียงนัก ตัวต้องออกคือคนซื้ออ่ะ
คือวัดตรงนี้นะใช่ไหมจากนี่รั้วเนาะตรงไป
ถ้ามีงอกกันน้อยนะครับ
ตรงไป ง้องไหนฮะ
มันไปเลยชุดหัวเนี่ย
อ่า
แล้วก็นี่ไปตึกต้นไม้อยู่นะ
อืม
แล้วก็เลาะเดนเนี่ยที่แป๊บขาวๆนั่นน่ะเดินมันพ่นน่ะเดนมันน่ะ
อืม อืม
อ๋อมันจะเป็นงอกหางฮะหน่อย
มันงอกคันเพราะว่าบันแลกกันก็เปิ้นนี่กับนี่กับ แลกก็ของเปิ้นนี่
ห้าไร่เนาะ ห้าไร่หน้ากว้างถึงไหนฮะแล้วตรงนี้แม่นเหรอ
ไหน
เนี่ย
แม่นหมดอ่ะนี่ก็มีเนี่ยไปนี่
ติดน้ำ
สโนว์ก็อยู่นี่กะ
พี่ว่าน่าจะถึงเนี่ย
นี่ของหลวงเขตของหลวง
เขตของหลวงอันนี้เหรอนี่เทไป
นี่ของผมนี่ของผมนะ
นี่ของเปิ้นนะน่ะแต่นี่เปิ้น
อ๋อคือตั้งแต่นี่แต่ตั้งแต่ริมน้ำนี่มึงเหรอ
ของหลวง ของ
ตั้งแต่นี่ไปอีกอ่ะ
เขตชลประทาน
อืม
โอ้ป่าเลย
แบ่งขาย5 ไร่ลูกค้าไร่ละ500,000เนาะลุงเนาะ
เนี่ย ก็ พี่ว่าหน้ากว้าง
อันนี้ปักอย่างห้ามจับอย่างนี้ปลาในนะ
ผมอบกับปลาปล่อยแล้วปล่อยลงให้น้าอย่า ว่ามันลงหนองมันมีหนองนั่นสอง
อ๋อ อ๋อป่ามาปล่อย
แล้วป่ามันมีบ่อหันสองบ่อน้อยๆ
ตัวจะเข้าไปพอไหนเหรอ
เพิ่มเป็นอย่างนี้ก็ได้
มันเป็นบ่อเปิดคุดบ่อให้หน่อยนะ
บอกหูห้าไร่ประมาณถึงไหนฮะ
โอ้เอามันว่ากะ
เนี่ยน่าจะประมาณเนี้ย
มาถึงไหนก็แยกเอากะตามนั่น น่าจะแยกเอาไปไล่เพิ่น
ทางไฟฟ้ากับบักไก่นี่
ไฟฟ้าเข้าทั้งปุ่น
ฮะ
เข้า
เข้าเนาะเนาะ
มันเข้าของเขานั่นเป็นตอของปากพันนั่น
นั่น
อ๋อเป็นตอมา
กับก้อน
อ๋อก็ต่อมากะ
นั่นมันตัวก้อนเป็นของกำนันอย่าง
เนี่ยไฟฟ้านี่เนาะอยู่เนี่ยไม่ไกลนะ
ไหน
เพราะว่านี่ถ้ามันมีหลายหลังบนจะเข้ามา
อ๋อไฟฟ้า
อืม
อยู่
อ๋อ นี่มี3 หลังแล้วเนาะ2 หลัง
แต่มดนี่บักขายเนาะ
ไหน
อ๋อนี่
เอาห้าไร่ว่าเด้อนะเรื่องเนี้ยเนี่ย
เปิดขายตั้งฟังเพ่นะน้องพดล
หืม
ขายฟังเพ่
ขายฝั่งนี้นะจากเสานะดึงเข้ามาเนาะ ให้วัดระยะได้ถึง5 ไร่นะคะแล้วก็ดึงตรงเข้าไปมา
ไหนถึงขั้นไหนกัน
เออหน้ากว้าง
ไร่ว่า
อันกะ
แล้วนั่นมันพุ่นนะกว้างไปพุ่นคนนั้นน่ะ
อืม
ต้นไม้คนนั้นน่ะ แล้วก็เลาะเดนนั่นน่ะเดินสายไฟมานั่นน่ะนั่นน่ะต หัวนั่น
แล้วก็ตีดินนั่นนี่ก็เป็นโฉนดเนาะ
นี่ของผมสนดหมดนี่ก็แลกเพิ่มตรงนี้อ่ะ
โฉนดผืนนี้นะโฉนดผืนนี้นะ
นะ
โฉนดนี่
นี่กับตัวนี้อันนี้ตัวนี้ทำใบนี่ เฝ้าผมแลกต้องต้น
อ๋อนี่ใบหนึ่งก็คือ
แยกจะได้ไอ้
ครับนี่ใบ
มันจี้นี่เหรอ
นี
อ่ะดูดิ่
อันนี้มันคล้องไหมก็อีเนาะ
นี่ของตัดนี่มันเกี่ยวละ
แล้วใบจริงๆมันอยู่บ้านนั่นนะ
แล้วของอยู่ไหน
นี่กับคล้องอ่ะเนี่ย
อ๋อมันก็ต้องแงกอีกอัน
ของเนี่ย เหลือที่กะ
ก็เนี่ยกะ
อันนี้ไปขายไปแล้วนี่มันเกี่ยวแล้วมันเหลือที่
นี่ตั้งนี่ไปแล้วบเกียวละเนี่ย
เหลือที่
แล้วของอยู่ไหน
ก็เนี่ยกะ นี่เหรอ นี่เหรอ
ปุ่นก็เป็นคล้องเหมือนกันนะคล้องสองตีนะ
นั่นมันเหมียงน้อยมัน
นั่นเหมือง
เหมียงเปิ้นบ่มีแล้วเหมียงเนี่ยก็แปลง
นี่เนาะ
อ๋อ
นั่นมันยังมีช่วยออกมานี่เนี่ยไม่นี่อันนั้น ของใบเก่าใบตัวจริงมันก็มีฮะหรอ นี่ผมยังเอาไปป้นตีดินบ่นี่เอาไปนั่ง
คือวัดได้5 ไร่เนาะ ใกล้ชุมชนเนาะ น้ำท่วมบ่ต่ำนี่
น้ำต้องหัว
ทำนาปีละกี่ครั้งนี่
โอ้ข้าง นพดลตัวต้องเข้าใจนะถ้าไปตึกหัวหันมันจะงอกไปเองนะ มันจะงอกไปหันนั่นนะ
เดี๋ยวเอาลองลุงวัดหรอ งอกตัวไหน
อีกันเนี่ย
พูดแน่พูดแน่สุดแปลงหัวเนี่ย
อ๋องอกตีปุ่มมันมีก็
สุด หัว
สุดหัวมันจะงอกไปตีก็ไม่
เสาปูนเนี่ย
เออ
แฮมก็
แล้วมันงอกไปหาก็ไม่ฮัน
แล้วก็ซื้อไป
แล้วกำนักก็จักยาวไว้พุ่นอ่ะนั่นมันเป็นหนองดิมันไม่นี่
น่าจะได้ประมาณคันดินนี่5 ไร่เนาะ
หัวของมันว่า
น่าประมาณเนี้ย
น่ากว้างอยู่ นี่บ้านสวนไว้นี่
มันมี
นี่กะติปีว่าเนี่ยเพิ่นซื้อเนี่ย
10มดกันนี่นะ มดกันนี่มันมี11ไร่1 งาน 50 ตารางวา
ดีน้ำดีนะลูกค้านะแปลงนี้นะ
เออบ่มีคนเรียก
สวยไปอีกอย่าง
เออ
เนี่ยวัดจากเสาตรงนี้นะลูกค้า
เนี่ยรักโฉนด
ให้ได้ระยะ5 ไร่เนาะ
เป้นะรักโฉนด
รักโฉนดอยู่ไหนนะ
นี่เหรอ
เออนะนี่รักโฉนดนะเนาะ
เนาะ
นั่น คนตรงนี้ของหลวงคนตรงนี้หมด จากคลองมันกลางคลองมา15 เมตร ของเปิ้นหรือของเปิ้นนะ ผมอยู่ในใบเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวดูภาพมุมสูงกันนะลูกค้านะว่าเป็นยังไงนะฮะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.